สวัสดีค่ะเซลเมโคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda Civic กับคันนี้รุ่น EL Plus ค่ะ คันนี้สีเทาเมทิเออรอยราคา 1,009,900 บาท สีนี้ไม่ต้องเพิ่มค่าสีนะคะ คันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ EL Plus วันนี้มีรถมาลงใหม่จากโรงงานนะคะ เมย์ก็เลยมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกัน สีนี้นะคะก็ครั้งแรกที่เมย์ได้เห็นได้สัมผัสนะคะ ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะสำหรับรุ่นนี้พิเศษค่ะ ถ้าภายนอกสีเทาเมทิเออรอยภายในนะคะจะเป็น two-tone นะคะ เป็นสีเบจแบบนี้ค่ะ เบาะแล้วก็แผงข้างประตูนะคะ ก็จะเป็นสีเบจ ดูหรูหราแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ห้องโดยสารจะให้ความรู้สึกกว้างมากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นสีสว่างค่ะ ในรุ่น EL Plus นะคะ ก็จะมีถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งด้วยกัน อยู่ที่คอนโซลด้านหน้า 1 จุดนะคะ ที่พวงมาลัย 1 จุดค่ะ ม่านถุงลมด้านบนทั้งสองฝั่งนะคะ และอยู่ที่เบาะคู่หน้าค่ะ แผงข้างประตูนะคะ ก็จะเป็นทูโทนแบบนี้ค่ะ มือจับประตูจะเป็นสีเงินนะคะ มีสวิตช์สำหรับการล็อกและปลดล็อกนะคะ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าด้วย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ คู่หน้าเป็นแบบ LED ค่ะ สีเทาเมทิเออรอยเวลาที่จอดอยู่ในร่มจะให้ความเข้มมากๆนะคะ ดูแล้วเหมือนสีดำนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นสีเทา เวลาที่จอดตากแดดก็จะเป็นสีสว่างนะคะ เบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้นะคะ 8 ทิศทางค่ะ ปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านขวาของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เล่นตะเข็บด้วยสีเทา มีพนักเท้าแขนค่ะ พนักเท้าแขนจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเบาะค่ะ มีออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะคะ ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติค่ะ มีหน้าจอสัมผัสนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ ที่มาตรวัดมีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ TFT นะคะ แจ้งสถานะของตัวรถนะคะ แผงข้างประตูนะคะก็จะมีสวิตช์สำหรับ ปรับกระจกข้างนะคะพับกระจกข้างเซ็นทรัลล็อกนะคะแล้วก็ตัวควบคุมหน้าต่างทั้ง4บานเป็นออโต้คู่หน้าค่ะ รุ่น EL Plus นะคะเวลาล็อกรถกระจกก็ จะพับเก็บให้อัตโนมัตินะคะในรุ่น EL Plus ค่ะ ล้อแม็กหรือว่าล้ออัลลอยนะคะขนาด 16 นิ้วค่ะขนาดของยางนะคะ 215/55 R16 นะคะ ยางจะเป็นของดันลอปนะคะเป็นแม็กน็อต4น็อต5รูค่ะ เป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะคะ เสาอากาศครีบฉลามค่ะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งมาจากโรงงานค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะกว้างเปิดประตูได้กว้างขึ้นลงได้สะดวกค่ะ ข้างในเป็นทูโทนนะคะ แล้วก็มี ที่วางแก้วน้ำพนักเท้าแขน แบบนี้ค่ะ วางแก้วน้ำได้2ตำแหน่งนะคะและมีช่องเชื่อมต่อ USB นะคะ เป็นช่องจ่ายไฟเอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ห้องสัมภาระท้ายนะคะก็กว้าง ใส่ของได้เยอะมากๆค่ะแล้วก็ ตัวเปิดนะคะก็จะเป็นสปริงเด้งขึ้น ที่เปิดฝากระโปรงท้ายเวลาเราเปิดก็จะเด้งขึ้นเลยนะคะ คิ้วขอบประตูด้านบนจะเป็นแบบโครเมียมค่ะดูสปอร์ตมากๆค่ะ มี Honda Sensing นะคะ ทำงานโดยกล้องมุมกว้างด้านหน้า ตรวจจับนะคะรถคันด้านหน้า รถยนต์รถจักรยานยนต์รถจักรยานคนเดินถนนค่ะ มีด้วยกัน6ระบบนะคะ เป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะนะคะ จาก Honda ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ รถยนต์ Honda ในรุ่นนี้ Honda Civic EL Plus เมย์มีพร้อมส่งมอบนะคะ ทุกสีท่านใดสนใจสีไหนนะคะ ทักสอบถามเมย์ได้ คันนี้เพิ่งมาลงใหม่สีเทาเมทิเออรอย ภายนอกสีเข้มภายในจะเป็นสีสว่างนะคะ แต่ถ้าภายนอกโทนสว่างภายในจะเป็นสีดำค่ะ เลือกได้ในแบบที่ ลูกค้าชอบได้เลยนะคะ สีอะไรรุ่นไหน Honda Civic มีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ EL เป็นรุ่นเริ่มต้น ภายนอกเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะกับ EL Plus และรุ่นนี้ EL Plus ค่ะ อีกหนึ่งรุ่นกับรุ่นท็อปสุดรุ่น RS นะคะ ชอบรุ่นไหนสีอะไรอย่าลืมทักสอบถามเมย์ได้ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้านะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษปีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ของแถมจัดให้พิเศษเลยด้วย อยากได้อะไรก็ทักสอบถามกันได้ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้านะคะ เมย์ทำใบเสนอราคาส่งให้ แล้วก็ถ้าถูกใจก็สามารถโอนจองเข้าบัญชีบริษัท จากนั้นเตรียมเอกสารรออยู่ที่บ้านได้เลย เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ติดต่อไปทำสัญญาค่ะ ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ ก็เมย์เบิกรถติดอุปกรณ์ตกแต่ง นัดวันรับรถกันอีกทีนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างตามข้อตกลงนะคะ เมย์ก็จะติดตั้งให้จนครบทุกอย่างนะคะ จะไม่มีค้างแล้วก็พร้อมส่งมอบตามฤกษ์ของลูกค้าค่ะ สะดวกมารับนะคะ ก็เรียนเชิญได้ที่โชว์รูมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวัน แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกมารับนะคะ มีบริการจัดส่งด้วยรถเทรลเลอร์สไลด์นะคะ บริการสไลด์ส่งถึงหน้าบ้าน ค่าจัดส่งกิโลเมตรละ 5 บาทเท่านั้น หรือหากระยะทางไกลมากๆ คิดในราคาเหมาสูงสุดแค่ 4,000 บาทค่ะ สนใจก็อย่าลืมนะคะ ทักไปหาเมย์ได้เพจเซลเมโคราชฮอนด้า inbox หรือว่าส่งข้อความไปนะคะ หรือท่านใดสะดวก add ไลน์นะคะ ID Line เมย์ค่ะ 0910477704 เป็น ID Line นะคะ ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ รุ่นต่อไปจะเป็นรุ่นไหนสีอะไร ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปรับลูกค้าก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ